เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวบินธาตุมืดตัวใหม่นะครับผมมีชื่อว่า บาว <laughs> ไม่ใช่บาวแซลลี่นะครับผมซานต้าจิ๋วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวบินธาตุมืดที่เข้ามาใหม่ ซึ่งมี skill ที่บอกเลยได้ว่าเป็นตัวที่แบบว่าเก่งมากๆอ่ะแถมทำ9ดาวได้ด้วยนะครับผม เป็นธาตุมืดนะครับผมสายพลังนะฮะเรามาดูกันที่ skill 1นะครับผม เป็นการยกเลิกอมตะศัตรูนะครับผมลดอัตราการต้านทักษะศัตรูนะครับผม 30% นะฮะแล้วก็เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับผมโอ้ยมันคืออารมณ์คล้ายๆเจมืดในร่างของตัวบินนะครับผม เอาแล้วเจมืดร่างตัวบินนะครับผม ถือว่าเป็น skill ที่ป่วนจัดๆเลยนะ9วิถือว่านานนะ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ skill 2นะครับผมเป็นการ buff นะครับผมเพิ่มพลังชีวิต 400% นะครับผมเพิ่มอัตราหลบหลีก 60% นะ หลบหลีกนี่ดีเลยนะผมเอาไว้หลบการโจมตีปกตินะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มความในการเคลื่อนที่นะครับผม 80% นะครับผม ซึ่งดีจัดๆเลยนะ ออฟไม่ใช่ดิความสามารถนะครับผม เป็นการสร้างร่างโคลนนะครับผมโอ้โหซึ่งเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกงในตัวบินเลยนะถ้าเป็นร่างโคลนเนี้ยนะครับผมแล้วก็ option 9ดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงขึ้นมาอีกหลายระดับเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมเพื่อสุดท้ายฟื้นฟูและท่าพี22ขีปนาวุธออกปฏิบัติการนะครับผมอันที่ the best เนี่ยครับผมอันที่ the best และดีที่สุดผมให้เครื่องสุดท้ายเพราะว่า ตัวบินมันจะตีไม่ตายพอตีไม่ตายมันก็จะไปเหลาป้อมเรารัวๆแล้วมันก็ไม่ตาย5วิ นะครับผมอมตะ5วิผมว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะเวอร์มากๆนะครับผม เวอร์สำหรับตัวบินนะฮะแต่ภาคพื้นไม่เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการลองนะผม test ในด่านปกตินะครับผมเราจะเอาตัวของ Anubis เนี่ยไปชนนะฮะ นะครับผมเกียร์ผมก็จัดประมาณนี้นะครับผมทางบ้านส่งมาให้นะครับผมก็เน้นความเร็วการเคลื่อนที่เป็นเด็กแว้นเลยนะครับผม เลยโจมตี200จุดนะครับผม cooldown skill 1 12วิ cooldown skill 2 9วินะครับผม cooldown Ranger นะครับผม17วิในร่าง140นะครับผม แล้วก็แร่ธาตุเนี่ยใช้ไม่ได้เยอะมากนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าในการที่เราจะเปิดหาได้เลยนะครับผมแต่ย้ำไว้ก่อนนะครับผมการที่จะเปิดหาตัวบินเนี่ยเราก็ต้องมีทีมภาคพื้นที่ค่อนข้างที่จะยืนได้นะครับผม โอ้ยเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ stage หลักกันเลยละกันนะฮะ ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับผมในการลุย stage หลักนะครับผมก็ขอฝากร้านหน่อยนะครับผมเป็นเพจนะครับผมก็เป็น เพจนะครับผมรับเติมนะครับผม Ranger ราคาถูกนะฮะชื่อว่าร้าน NayEuro ช็อปนะครับผมรับเติม Ranger ราคาถูกสุดคุ้มนะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายนะครับผมโดยเฉพาะแพ็คใหม่ที่เข้ามาณตอนนี้นะครับผมราคาเดิมอยู่ที่249 บาทก็เหลือ219 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีเซตอื่นๆให้เราได้เลือกเติมอีกมากมายนะครับผมผมได้ทำการปักหมุดไว้หน้าเฟซเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมจบการโปรโมทเท่านี้ไปลุยด่านกันต่อนะครับผม โอเคจัดไปนะผมสำหรับบาวอานูบิสนะฮะไม่ใช่บาวอานูบิสตัวชนนะครับผมเรามาลองดูนะครับผม โหดู ความเร็วของมันนะครับผมว่าไอแซลลี่ตัวเนี้ยมันเอาไปตีทีที่แบบว่า ไม่มีตัวบินนะสำหรับเกียร์แบบนี้นะครับผมเพราะว่าเกียร์ ที่เขาใส่อยู่มันเป็นเกียร์แบบเน้นเร็วนะครับผมดูความเร็วดิเร็วจัดนะแถมถ้า buff อีกเหี้ย buff อย่างเร็วเดี๋ยวดูวะ เห็นนะดู summon เร็วนะครับผม คือติดแม่นนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ติดแม่นพอสมควรนะถ้าเราใส่เกียร์ใหม่นะผมธนูคริสต์มาสเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่นจัดขนาดไม่มียังแม่นนะครับผมถ้ามีมึงจะขนาดไหนหนอนะฮะเป็นตัวป่วน นะครับผมที่บอกเลยว่ามีเชี่ยตัวมันเหี้ยมากอะผมบอกตรงๆผมบอกเลยว่าบาวล็อกเจสสิก้าแสงตัวที่ยืนแผงหลังทั้งหลายก็เตรียมตัวโดนกลายเป็นต้นสนได้เลยนะครับผม โอ้โหเชี่ยตัวมันบ้ามากนะครับผมเห็นไหมปล่อยกระดิ่งปุ๊บกระดิ่งสั่นกลายเป็นต้นสนเรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของแซลลี่นะครับผมใน stage หลักนะ การใช้งานที่แท้ true นะครับผมก็อยู่ที่ PVP เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการนะผมจัดทีมสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราทำการจัดทีมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการจัดทีมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการไต่ลีกของทีมนี้จะเน้นเป็นการใช้ตัวบินถึง2ตัวนะครับผม โอเคนะครับผมอันนี้ buff เดี่ยวนะครับผมคิดว่า buff พื้นที่ถ้า buff พื้นที่เนี่ยผมบอกเลยว่ามอบินได้เกิดแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ PVP ต่อเลยนะครับผม ขน โอเคซื้อเพิ่ม5พอนะผมเกรงใจดีพี่แกหน่อยนะฮะ โอเคนะผมเรามาเริ่มกันที่ทีมแรกนะครับผมก็ น่าจะสู้ไหวแน่นอนนะสำหรับ ID นี้นะครับผม ก็เป็น ID ของทางบ้านนะชื่อว่าพี่ปิงนะครับผมก็ขอบคุณพี่เขามากนะที่ส่ง ID มาให้ผมได้รีวิวตัวใหม่ในวันนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเรามาดูกันนะฮะเราจะโฟกัสกันที่ แซลลี่นะครับผมแซลลี่ทั้ง2ตัวนะครับผมแต่ที่โฟกัสดีๆก็ต้องเป็นแซลลี่หิมะอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่หิมะดิแซลลี่ เชี่ยมันชื่ออะไรละลืมแล้วนะครับผมเฮ้ยเอเลนติด bug ผมพัดก่อนเอเลนติด bug นะครับผม เอเลนติด bug ชิดป้อมนะฮะลำบากลำบนแล้วมึง เอาแล้วนะครับผม เอาแล้วนี่แช่เลยนะครับผม โอ้โห เดือดมากตอนนี้นะครับผมโอเคเราเริ่มดันได้แล้วนะ โอเคจัดไปจัดไปนะครับผม แต่อาจจะเกมนี้อาจจะแสดงผลได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าตัวการบินของเขามันเป็นฮอกกี้อ่ะตัวมันเก่งเกินนะครับผม เราดูมันสาบนะผมไม่รู้จะสาบติดหรือเปล่านะโอ้โหแต่ทีมเขานี่เพิ่มแร่แบบค่อนข้างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับผม ดูการเพิ่มเลยดูการติดนะผมโอเคไหนไหนโชว์ฟอร์มหน่อยโชว์ฟอร์มหน่อยโอ้โหมันไม่โชว์ฟอร์มเลยอ่ะต้นคริสต์มาสโผล่โอ้โหมันตีตายตลอดนะครับผม ก็ไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill เนาะมันก็เลยอาจจะติดยากนิดหน่อยนะครับผมแต่ทีมภาคพื้นตอนนี้เราเริ่มกดดันได้แล้วนะครับผมแต่ก็ตอนนี้คือความยากลำบากอีกอย่างก็คือ โอ้โหเรื่องแร่ธาตุอันแบบว่ามหาศาลนะครับผม เราก็ค่อยๆเล่นไปแล้วก็มีการกระตุกอย่างมากแล้วตัวบินเราหายหมดแล้วนะตอนนี้นะ โอเคนะครับผมเริ่มดันได้แล้วนะพยายามดันนะครับผมแล้วก็ฆ่าตัวรอนให้หมดนะเพื่อจะได้ให้แซลลี่เราเนี่ยได้เกิดนะครับผมเห็นนะป้อมเขาเริ่มมีอาการโอเคมีการเสกแล้วนะผมแต่โดนไม่กี่ตัวนะฮะ โอเคนะผมเรียบร้อยนะผมไอที่ป้อมล้นส่วนมากก็คือผลงานของมอบินเน้นๆตัวนี้ไม่ได้โชว์ผลงานเลยนะครับผมแต่จะโชว์ผลงานในทางด้านของการปวดมากกว่านะครับผมมอบินก็เอาไว้เน้นของการตี tower ของศัตรูหรือตีป้อมของศัตรูนะครับผมโอเคจัดมาทีมต่อไปนะครับผมก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วสำหรับไอดีพี่แกที่ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะครับผมแต่ดีผมตึงกว่าแค่นั้นเองนะฮะ โอเคนะครับผมจัดไปนะฮะ ผมว่าพี่แกอาจจะปั้นไอดีไม่ใช่ดิอาจจะปั้นตัวนี้แม็กก็ได้นะมีสิทธิ์สูงนะครับผม ตัวมันค่อนข้างปวดเลยแหละนะครับผมอาจจะติด meta ตำนานเลยก็ว่าได้ด้วยความสามารถ9ดาวที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะฮะ ทีมนี้มีตัวการบินนะครับผมเราจะดู การโชว์ผลงานมันไม่ออก skill เลยครับท่านผู้ชม นะก็ออกยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ดูซิมันก็ร่างโคลนอ่ะผมไม่เห็นมันออกเลยนะ มันเป็นร่างโคลนแบบปกติมันไม่ใช่ร่างโคลนแบบมีบวกนะครับผมไม่ใช่ร่างโคลน plus นะมันก็เลยแบบว่า rate ออกมันจะถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับผม โอเคนะครับผมเขาดันมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราพัดกลับนะครับผม แล้วเราก็รอนะครับผมรอยัด อัดบ้านนะครับผมโอเค อัดบ้านยับเลยนะท่านผู้ชม โอเคนะครับผมเรากดขีปนาวุธไม่ใช่ดิกดลูกไฟนะครับผมเพื่อขัดจังหวะการโจมตีศัตรูไป1ครั้งนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราน่าจะมีสิทธิ์ชนะแล้วนะครับผมด้วยมอบินกับแซลลี่ หิมะนะครับผมแซลลี่ซันต้าตัวน้อยเพิ่งจำชื่อได้นะครับผม ก็จะได้2ตัวนี้ก็จะได้ทำการเหล่าบ้านแตกนะครับผมเห็นไหมก็เริ่มมีต้นสนโผล่ขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับผมแต่เราก็ชนะอย่างง่ายดายเพราะตัวบินนะครับผม โอ้โหเริ่มรู้สึกชอบตัวบินขึ้นมาแล้วสินะครับผมเดี๋ยวเราต้องคัดทีมนะครับผมทีมที่แปลว่าไม่มีตัวการบินเราจะได้ตีสะดวกนะครับผม อันนี้โอ้ยไม่เอาอันนี้มีบักลุกนะเราไม่ได้เอาตัวกันบินมาด้วยสินะครับผม เรามาดูกันโอเคทีมนี้เขาใช้ฮอกกี้นะแต่ฮอกกี้ผมคาดว่าฮอกกี้อาจจะยืนได้ไม่นานนะครับผมมั้ง นะ คือตัวทีมนี้ก็มีตัวข้ามหลังตัวเดียวก็คือรีวายนะครับผมซึ่ง ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะผมว่าเอมิเลียกับเลมโดน nerf ไม่ใช่ดิเอมิเลียกับเจสสิก้าแซงโดน nerf นะผมแต่ส่วนตัวตอนนี้ผมคิดว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆนะผมคิดว่าเลมรู้สึกว่าจะเริ่มเก่งกว่าเอมิเลียแล้วนะฮะแต่โดยรวมการ buff อะไรเนี่ย เอมิเลียจะดูดีกว่าแต่แค่เลมเนี่ยเรื่อง damage มันจะค่อนข้างผม สังเกตดูนะเลมจะดู damage หนักกว่านะครับผมและจะดู skill แม่นกว่าด้วยซ้ำนะฮะ โอเคนะผมทีมนี้ก็เริ่มกดมาได้แล้วเราพัดเลยนะผม เอาพัดแล้วก็รีบปล่อยโอ้โหปล่อยช้ามากนะครับผม โอเคนะครับผม ตามมาได้แล้วนะครับผมกดแช่เลยนะฮะ ก็ เราปล่อยมาแทบไม่ได้เลยนะครับผมเพราะดูฮักกี้มันตีค่อนข้างหนักนะครับผม โหเกมนี้คือว่าตัวบินไม่ได้โชว์ฟอร์มเลยนะฮะค่อนข้างที่จะสังเกตได้ค่อนข้างยากเลยแหละนะครับผมแต่ทีมนี้ตึงจริงนะครับผมแต่เราก็พยายามปล่อยเอมิเลียกับเลมไว้เยอะๆนะฮะ โอเคนะครับผมอุ้ยเยอะจริงเอ้ยตึงจริงทีมนี้ อุ้ยทีมนี้ตึงจริง ขนาดแสงมืดเขาไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่เขาดันได้โห เพิ่มแร่แบบไอ้เหี้ยโอลิเวอร์เพิ่มแร่หนักจัดเลยนะครับผม โหไม่ไหวนะครับผมทีมนี้ไม่ไหวจริงนะผมว่าเกียร์เขาเนี่ย ค่อนข้างแข็งเลยแหละนะผมเห็นรอบข้างเขาแบบว่าผมคิดว่าจะตีสบายไง แต่มาเล่นเจอทีก็คือเราโดนทั้งตัดแร่ เท่าไหร่ตัดแร่ 4-5 ตัวเพิ่มแร่อีก2ตัว ตาย นะครับผม คือทีมแบบเนี้ย ทุกคนไม่ใช่ว่าดูภายแบบดูภายนอกอ่ะมันไม่ได้แบบว่าแบบ มันไม่ได้ดูแบบกากขนาดนั้นเลยนะเว้ยถ้าเราเล่นจริงเนี่ยเราโดนตัดแร่โดนตัดอะไรเนี่ยมันค่อนข้างหนักเลยนะ ถึงจะเป็นตัวที่แบบไม่ได้ยอดนิยมเท่าไหร่นะผมแต่โยมิเนี่ยบางทีมก็เริ่มกลับมาใช้แล้วนะผมมูเยลลี่อย่างเงี้ย นะ ยากเลยแหละนะผมแถมเจอแบบว่าโอลิเวอร์มึงเพิ่มแร่ 1,000 แล้วกูเจอตัดแร่อีก5ตัว โห นะครับผมคงไม่ตำหนิทีมอะไรเขามากมายแล้วนะครับผมน่าจะผิดที่ผมแหละที่ไปคัดทีมกันจริงนะครับผม ก็คือเรื่องตัดแร่ตัดเกิดเพิ่มแร่1พง 1,000 เพิ่มแร่300หรือเป็นการอยู่เวลา5วิเนี่ยในทีมเล่นเองจะไม่มีผลเลยนะครับผมจะสังเกตได้ยากมากๆหรือ อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะมีผลนะครับผมที่ผมสังเกตมาคือมันแทบไม่มีผลอะไรเลยนะสำหรับเพิ่มแร่ 1,000 แล้วก็ตัดแร่ตัดแร่ตัดเกิดมีผลนะถ้าเป็นตัดแร่ตัดเกิดที่แบบว่าเป็นแบบดุริยาง นะครับผมมอสเคอันนี้มีผลแต่แค่แบบเพิ่มแร่อย่างเงี้ยมันไม่มีผลเลย นะครับผมเพิ่มแร่ตัดเวลา5วิเงี้ยไม่มีผลนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ตัวของแซลลี่ซานต้าจิ๋วเนี่ยผมจะให้คะแนนนะผมในร่างนี้อยู่ที่ประมาณ สัก8คะแนนละกันนะถ้าเราปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับผมก็ได้เลยนะแต่ถ้าเป็น9ดาวที่เป็น9ดาวแม็กอะผมอาจจะให้10เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวมัน คือเอามาเล่นแบบนี้ดีมันก็เก่งแล้วนะถ้าเราใส่แบบเกียร์หนาๆอย่างเงี้ยแล้วแบบ9ดาวแถมร่างโคลนเครื่องสุดท้ายผมบอกเลยตัวเนี้ย มีสิทธิ์ติดเมตาตำนานสูงมากๆนะครับผมใครที่อยากจะเปิดหาไว้ก็รีบๆนะครับผมก็มีเวลาให้7วันนะฮะ โอเคนะผมก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม